สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคตโดยมอบหมายให้แต่ละหน่วยงานปฏิบัติและดำเนินการเพื่อแสดงความอาลัยตลอดจนจัดตั้งคณะกรรมการจัดงานพระราชพิธีพระศพ
ส่วนที่เกี่ยวข้องกับประชาชนโดยตรงคือความชัดเจนเรื่องของระเบียบข้อปฏิบัติเรื่องการไว้อาลัยนะคะโดยนายกรัฐมนตรีกล่าวยอมรับค่ะว่าภาคธุรกิจบันเทิงการท่องเที่ยวและการบริการนั้นย่อมต้องมีการวางแผนกิจกรรมเอาไว้ล่วงหน้าแล้วจึงไม่ได้ห้ามจัดงานรื่นเริงงานแต่งงานบวชค่ะแต่ขอให้ยึดตามความเหมาะสมขณะเดียวกันได้ออกแถลงการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นหาที่สุดมิได้ แถลงการนายกรัฐมนตรีเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคตมีใจความสำคัญว่า ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันแห่งความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ ด้วยนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นหาที่สุดมิได้ซึ่งทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการด้วยพระปรีชาและพระวิริยะอุตสาหะมาตลอดรัชสมัยแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการนี้รัฐบาลจะดำเนินการจัดงานพระบรมศพอย่างสมพระเกียรติและขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนร่วมใจแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกจิตอันเป็นบุญกุศลถวายเป็นพระราชกุศล พร้อมทั้งใช้พลังความรักความสามัคคีและความจงรักภักดี ถวายเป็นกำลังพระทัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ในห้วงเวลาแห่งความโศกเศร้านี้
ทรงเป็นสมเด็จพระราชินีของราชอาณาจักรไทย ที่เป็นความภาคภูมิใจของพระสกนิกรชาวไทยและเป็นที่ยอมรับชื่นชมในพระปรีชาสามารถจากนานาอารยประเทศ ในการนี้รัฐบาลจะดำเนินการจัดงานพระบรมศพอย่างสมพระเกียรติและขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน ร่วมใจแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกจิตอันเป็นบุญกุศล ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมทั้งใช้พลังความรักความสามัคคีและความจงรักภักดีของพวกเราชาวไทยถวายเป็นกำลังพระทัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษโดยแจ้งวาระเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต และก่อนประชุมนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงพระราชกรณียกิจนานับประการและเชิญรัฐมนตรีร่วมแสดงความอาลัยด้วยการยืนสงบนิ่งเพื่อถวายความอาลัยน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ สำหรับมติได้เห็นชอบเป็นไปตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเห็นสมควรให้สถานที่ราชการรัฐวิสาหกิจหน่วยงานของรัฐและสถานศึกษาทุกแห่งลดธงครึ่งเสาเป็นเวลา สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเดียวกันและให้ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจและเจ้าหน้าที่ของรัฐไว้ทุกข์ด้วยกำหนด หนึ่ง ปีนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับประชาชนทั่วไปขอให้พิจารณาดำเนินการตามความเหมาะสม ทั้งนี้ขอความร่วมมือสถานบันเทิงและสถานบริการต่างๆลดหรือเลื่อนกิจกรรมเพื่อความบันเทิงตามความเหมาะสมเพื่อให้การดำเนินงานจัดพระราชพิธีพระศพเป็นไปอย่างสมพระเกียรติ โดยนายกรัฐมนตรีชี้แจงเพิ่มเติมว่าสามารถพิจารณาปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมต่างๆให้เหมาะสมกับบรรยากาศแห่งความอาลัยโดยไม่ได้มีคำสั่งห้ามหรือระงับกิจกรรมใดเป็นการเฉพาะ โดยเข้าใจว่าภาคธุรกิจบันเทิงการท่องเที่ยวและการบริการมีการวางแผนกิจกรรมล่วงหน้าไว้จึงไม่ได้มีเจตนาจะจำกัดเสรีภาพทางเศรษฐกิจหรือกิจกรรมทางสังคมของเอกชน
ไม่มีครับ ก็มีความชัดเจนแล้วนะครับ ทางสำนักเลขาธิการคณะมนตรีแล้วก็ทาง โฆษกรัฐบาลก็ได้แถลง แล้วนะครับว่าไม่ได้มีการห้ามอะไรจนเกินงามครับ
ท่านนายกครับตอนนี้มีข้อสงสัยจากภาคประชาชนครับว่างานแต่งงานบวชอย่างเงี้ยยังสามารถดำเนินการได้อยู่ไหม
ก็ ที่เป็นประเพณีก็ปฏิบัติตามปกติ นะครับอันนี้เป็นดุลพินิจ ได้เลยนะครับ
สามารถดื่มเหล้าอะไรได้ไหมครับในงานบวชงานแต่ง
เป็นปกติอยู่แล้วครับ
และเพื่อให้เป็นไปตามโบราณขัตยราชประเพณีคณะรัฐมนตรียังได้เห็นชอบตามคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีให้ดำเนินการดังนี้ค่ะ หนึ่ง เปิดให้ประชาชนเข้าถวายน้ำสงพระศพที่ศาลาสหไทยสมาคมพระบรมมหาราชวังในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา สิบสองนาฬิกา สอง มอบหมายให้สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีรับไปดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดงานพระราชพิธีโดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นกรรมการและเลขานุการและกราบบังคมทูลเชิญพระบรมวงศานุวงศ์เป็นองค์ที่ปรึกษารวมทั้งให้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ สาม มอบหมายให้กระทรวงวัฒนธรรมดูแลรับผิดชอบเรื่องรูปแบบพิธีการและการจัดสร้างพระเมรุมาตร โดยขอรับพระราชวินิจฉัยจากองค์ที่ปรึกษาตามข้อสอง สี่ มอบหมายให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีจัดรัฐมนตรีผลัดเวรไปเฝ้าในพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมทุกวันตลอดระยะเวลาหนึ่งร้อยวันของพระราชพิธี ห้า มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยและกรุงเทพมหานครจัดกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศลเพื่อให้ประชาชนร่วมในการถวายสักการะ และ หก มอบหมายให้กรมประชาสัมพันธ์รับไปดำเนินการเผยแพร่พระราชกรณียกิจอย่างต่อเนื่องและประสานความร่วมมือกับกระทรวงการต่างประเทศในการจัดทำคำแปลภาษาอังกฤษด้วย
พสกนิกรจากหลายพื้นที่เดินทางไปแสดงความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะหลายคนกล่าวด้วยความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณในพระราชกรณียกิจอันงดงามส่วนทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์จัดพื้นที่ให้ประชาชนที่มาร่วมลงนามแสดงความอาลัยไว้รองรับแล้วค่ะติดตามกับคุณกัญญารัตน์เลือนใจรายงานสดจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะคะต่างมีประชาชนนะคะหลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยโดยที่บางคนนะคะเดินทางมาพร้อมพระบรมฉายาลักษณ์ในอ้อมกอดขณะที่ทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยได้จัดเตรียมพื้นที่ให้ประชาชนร่วมลงนามทุกคนต่างก็รอคอยด้วยความพร้อมเพรียงค่ะ ประชาชนแต่งกายด้วยชุดสีดำต่อแถวร่วมลงนามแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงบริเวณโถงชั้นหนึ่งอาคารภูมิสิริมังคารานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยท่ามกลางบรรยากาศสงบนิ่ง นางดารันพรสิริเลิศศิลป์หนึ่งในประชาชนที่เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยเปิดเผยว่าครั้งแรกเมื่อทราบข่าวยังคิดว่าเป็นข่าวปลอมกระทั่งเห็นประกาศจากสำนักราชวังจึงตัดสินใจเดินทางจากมีนบุรีมาที่นี่เพื่อร่วมแสดงลงนามความอาลัยซึ่งที่ผ่านมาตัวเองรับรู้ถึงความห่วงใยที่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีต่อประชาชนจึงขอเป็นตัวแทนชาวมุสลิมมาร่วมลงนามแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
ใช้คำสามัญชนแล้วกันนะคะ ขอบคุณ ที่ท่านนะคะดูแลมุสลิมในประเทศไทยอะค่ะ ตั้งแต่ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าอะค่ะ พี่คนหนึ่งในฐานะมุสลิมตัวแทนมุสลิมแล้วกันนะคะ ขอบพระทัยท่านมากขอบพระทัยราชวงศ์จักรีทุกพระองค์อะค่ะที่ดูแลมุสลิมในประเทศไทยเป็นอย่างดีค่ะ เสียใจค่ะ
นางมณีรัตน์ เลาวเลิศประชาชนที่เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาครเปิดเผยว่ารู้สึกตกใจและเศร้าใจเป็นอย่างมากที่พสกนิกรคนไทยต้องเผชิญกับเหตุการณ์สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งสิ่งที่ตราตรึงอยู่ในใจเรื่อยมาคือมักจะเห็นภาพสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จเคียงข้างในหลวงรัชกาลที่เก้าตลอดเวลา
ในใจคิดว่า เก้าปีผ่านไป การสูญเสียของเราก็ยิ่งใหญ่มาอีกครั้ง มาอีกครั้งพี่ก็เลยไปอาบน้ำไปอาบน้ำก็คิดว่า ยังไงพี่ต้องมาถึงโรงพยาบาลจุฬาให้เร็วที่สุด แล้วก็พี่เพิ่งไปทำลอกต้อกระจกมานะเพราะวันที่ ออกจากโรงพยาบาลที่สิบคุณหมอบอกว่าห้าม ห้ามอย่าเพิ่งนั่งรถมอไซค์ แต่พี่ไม่สนพี่ต้องมาโรงพยาบาลจุฬาตาพี่ไม่สำคัญ พระองค์ท่านสำคัญมากกว่า
นางสาวเฉลิมศรีบุญยทัศนีประชาชนอีกหนึ่งคนที่เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยเปิดเผยว่าหลังจากนี้ตัวเองจะร่วมแสดงความอาลัยเป็นเวลาหนึ่งปีเพื่อสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
ท่านเป็นแม่ของแผ่นดินจริงๆที่ ดูแลประชาชนทุกคนนะคะและกระแสรับสั่งที่ได้ยินตลอดที่แม่ได้ดูรายการรายการข่าวทีวีก็คือว่าในหลวงทรงเป็นน้ำและตัวท่านจะเป็นป่าคอยปกป้องให้เป็นน้ำหล่อเลี้ยง ป่าให้เจริญเติบโตตามรัชกาลที่เก้าทรงปฏิบัติมาค่ะ
ประชาชนอีกหนึ่งคนที่เดินทางมาแสดงความอาลัยเปิดเผยว่าสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงเห็นคุณค่าและส่งเสริมให้ผ้าไหมไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับโลก
แต่พระองค์ท่านไม่ได้สวยแค่ภายนอกนะคะ สวยภายในจิตใจของพระองค์ท่านค่ะ สวยในที่นี้คือสวยจากจิตใจที่แผ่ มาถึงราษฎร ชาวบ้าน ยากจนข้นแค้นแค่ไหนพระองค์ท่านก็ทำให้ทุกคนเนี่ยมีกินมีใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นโครงการศิลปาชีพ หรือโครงการใดๆต่างๆในพระองค์ท่านก็ดีอะค่ะ
ขณะที่บรรยากาศรอบอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์เจ้าหน้าที่ได้นำแผงกั้นจราจรมากั้นเพื่อจัดพื้นที่ไว้สำหรับให้ประชาชนที่จะเดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยและเฝ้าชมการเคลื่อนพระบรมศพในวันพรุ่งนี้ ส่วนบนถนนอังรีดูนังหน้าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดสำนักงานเขตประทุมวันได้ระดมกำลังทำความสะอาดและซ่อมแซมผิวจราจรเพื่อเตรียมความพร้อมเนื่องจากเป็นเส้นทางเคลื่อนขบวนพระบรมศพออกจากโรงพยาบาลไปยังถนนราชดำเนินเพื่อมุ่งหน้าสู่พระบรมมหาราชวังรวมระยะทางประมาณสิบกิโลเมตร ค่ะทั้งสองท่านคะยิ่งข้ามบรรยากาศที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยก็ยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางมาแสดงความอาลัยอย่างต่อเนื่องค่ะ
ขอบคุณค่ะ